ลองทำดูนะ อันนี้แบบว่าใช้งานได้จริงๆนะฮะ มาดูนะฮะ โอ้แบบว่า หกสิบ นะ นิ่งๆเลย ไม่มีเลขห้าขึ้นมาให้เราเห็นเลยนะฮะ หนึ่งจุดสี่สี่สี่ นะฮะ โอ้โห คุณพระช่วย ตอนนี้เราใช้แรมแค่ หนึ่งจุดสี่ จิกเท่านั้นนะฮะ แล้วก็ประหยัดสเปคเครื่องไปด้วยนะ สวัสดีครับผม JOETHz นะฮะ คลิปนี้ผมก็จะมาสอนวิธีการปรับตั้งค่าเกม GTA V นั่นเองนะ ให้ลื่นขึ้นนะฮะ นี่ ตอนนี้ เอ่อ frame rate ของผมนะฮะ อยู่ที่ หกสิบ เอฟ พี เอส นะฮะ แบบว่าไม่ตกเลยนะฮะ เดี๋ยวผมจะมาสอนเลยแล้วกันนะฮะ แล้วก็จะทำให้ภาพสวยนะ แล้วก็ใครที่ใช้แรมสัก สี่ จิกนะฮะ ก็สามารถเล่นได้ลื่นๆเลยนะฮะ แล้วก็ตัวเกมนี้นะ มันก็แนะนำให้แรมประมาณสัก สี่ จิกแหละ ก็สามารถเล่นได้นะ แต่ว่าในคลิปนี้เราจะมาสอนทำให้ เกมนะ มันใช้แรมน้อยที่สุดด้วยนะ แล้วก็จะทำให้คอมที่สเปคต่ำนะ เล่นได้แบบว่าสะดวกเลยก็ว่าได้นั่นเองนะ ใครเข้ามาแล้วอย่าลืมกดไลค์กดติดตามกันด้วยนะ อ่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มการปรับการตั้งค่าเลยแล้วกันนะฮะ ให้เรากด Start นะ กด Start เสร็จแล้วให้เรากดไปที่ Setting นะฮะ และเลื่อนไปที่กราฟิกนะฮะ ไม่ต้อง Advanced Graphic นะ ปรับแค่กราฟิกเท่านั้นนะในคลิปนี้นะฮะ อ่ะ กดไปที่กราฟิก แล้วเราสังเกตตรงนี้เลยนะฮะ ตอนนี้นะฮะ มันก็จะบอกค่าสถานะว่าแรมเราใช้อยู่เท่าไหร่นั่นเองนะ ตรงขวามือนะ มันจะเขียนว่า สิบเอ็ด นะ ก็คือ อ่า แรมในเครื่องเรามีอยู่เท่าไหร่นะ ของผมก็จะมีอยู่ที่ สิบสอง จิกนะ อ่า มันแบ่งไปใช้ใน Windows ด้วยนะฮะ ส่วนแรมในเกมนะฮะ ที่มันใช้อยู่ตอนนี้ก็คือ สองจุดสาม จิกนั่นเองนะฮะ นี่ตอนนี้มันใช้อยู่นะ ก็ผมจะมาสอนปรับให้มันเหลือแค่ หนึ่ง จิกเท่านั้นนะฮะ หุ้ยโคตรสุดนะฮะ ก็คือใช้แรมอยู่ สอง จิกนะ ตอนนี้นะ จะปรับให้มันเหลือแค่ หนึ่ง จิกเท่านั้นนะ โอ้โห โคตรโหดนะในคลิปนี้นะ แต่ว่าภาพก็ยังสวยอยู่นะฮะ เฮ้ย อันนี้โคตรเจ๋ง และอันต่อไปนะฮะ ก็ปรับตามผมได้เลยนะฮะ เรามาดูที่ข้อ สาม ตรงนี้นะ ให้ทุกคนนะปรับตามผมเลยนะฮะ อันนี้ก็คือจะเข้าสู่โหมด Windows นะ ก็ปรับแบบนี้เลยนะ เราก็จะได้เล่นเกม จี ที เอ แบบโหมด Windows นะ เพราะว่าการปรับโหมด Windows นะ ก็มีข้อดีเหมือนกันนะ ก็คือเรานะสามารถไปทำอย่างอื่นได้ด้วยนะ อย่างเช่นเราจะไปเปิด YouTube ฟังเพลงแล้วก็เล่นเกมไปด้วยนะ อารมณ์ประมาณนั้นนะ อาจจะมีใครหลายคนทำแบบนั้นเนาะ อืม หรือว่าเล่น Facebook ไปด้วยนะ อืม ประมาณนั้นนะ ส่วนอันต่อไปก็จะเป็น Resolution นะฮะ อันนี้ผมปรับแบบมาตรฐานนะ หนึ่งพันแปดสิบ พี นะ ก็จะปรับตามนี้เลยนะ แต่ว่าถ้าใครอยากจะได้จอเล็กๆนะ แต่ว่าตัวเกมภาพสวยนะ ก็ต้องปรับแบบนี้นะ ปรับลงมา อ่า ปรับเหลือสัก หนึ่งสองแปดศูนย์คูณเจ็ดสองศูนย์นะ สังเกตดูนะฮะ ตรงนี้นะฮะ มันก็จะเหลือแค่ สองจุดสอง จิกเท่านั้นที่แรมมันใช้ไปนั่นเองนะ แบบว่าประหยัดแรมโคตรๆเลยแหละนะฮะ แต่ว่าในคลิปนี้ผมจะสอนปรับแบบนี้แล้วก็ทำให้ frame rate นะ มันไม่ตกเลยนะ จาก หกสิบ เอฟ พี เอส นั่นเองนะฮะ ส่วนอันต่อไปนะ เราเลื่อนลงมาด้านด้านล่างนี่แหละนะฮะ ด้านล่างนะ ด้านล่างนี้มันก็จะมีพวก เอ็ม เอส เอส อะไรต่างๆนะ เราก็เปิด on ตรงนี้ไว้นะ ส่วนตัวนี้ก็ เอ็ม เอส เอส ก็ off ไปนะ ที่มันตั้งค่ามาปกติเลย แต่ว่าถ้าเราอยากจะได้ภาพที่มันมนๆนะ หรือว่าสวยๆนะ เราต้องเปิดตัวนี้ให้มันเป็นสักคูณสองนะ เดี๋ยวผมจะปรับให้ดูนะ อ่า เรากดเซฟโดยการกด Space Bar นะ Space Bar นะ แล้วก็กด Enter แล้วเรามาดูนะฮะว่าภาพมันเป็นยังไง อ่ะ เห็นป่ะ ตัวรถนะฮะมันก็จะมนขึ้นนะ สังเกตดูนะฮะ แต่ว่าอันนี้สำหรับคนที่คอมสเปคแรงนะ ถ้าใครไม่สเปคแรงก็อย่าไปปรับนะ เพราะว่าสังเกตดูนะ ตอนนี้จาก สองจุดสาม ขึ้นเป็น สองจุดห้า แล้วนั่นเองนะ แค่เปิด แค่เปิดตัวนี้เอง แล้วก็ปิดไปเลย ส่วนตัวนี้เห็นป่ะ มันเป็น สองจุดสาม นะ แล้วก็กด space bar นะ และตรงนี้ผมแนะนำให้เราปิดเลยก็ได้นะ นี่เห็นป่ะ มันก็จะลงมานิดนึงนะฮะ แต่ว่าภาพก็ยังสวยอยู่นะ นี่ ยังได้อยู่ ยังได้อยู่ เห็นป่ะ แต่ถ้าว่า <laughs> อันนี้ปรับละเอียดมาก ก็คือตัวรถนะ สังเกตดูมันจะเป็นรอยหยักนะ เฮ้ย มันไม่สวยแบบผมบอกเลย อันนี้มันเล่นไปมันก็ไม่สนุกนะ เราต้องปรับแบบนี้ ผม ผมแนะนำนะ ปรับแบบผมเลย ให้เราปรับตัวนี้เป็น on และตัวนี้เราต้องเปิดด้วยเป็นคูณสองนะ เออ แต่แรมมันก็จะอยู่ที่ สองจุดห้า ใช่ปะ อ่า เราไม่ต้องตกใจนะ อ่า ปรับไปก่อนนะ อ่า ตอนนี้รถเรากลับมาสวยเหมือนเดิมแล้วนะฮะ สังเกตดูนะ อ่า แต่ทีนี้เราต้องไปแก้ตัวอื่นแทนนี่แหละนะฮะ เออ เราต้องไปแก้ตัวอื่นแทนนะ เราก็กลับมาที่เดิม แล้วเราก็ติ๊กไปที่ตรงไหนก็ได้นะ แล้วก็เลื่อน เลื่อน looking นะลงมานะ เลื่อน looking ลงมาจนข้อสุดท้ายเลย อ่า ข้อไหนดี ข้อนี้ ข้อนี้ อ่ะ จนมาถึง เอ่อ texture quality ตรงนี้นะ สังเกตดูนะฮะ คอมของผมนะฮะ มันปรับให้ผมโคตรโหดเลยนะ very high หมดเลย <laughs> ให้เรานะฮะ ปรับเป็น normal ให้หมดเลยนะ สังเกตตรงนี้ สองจุดห้า อยู่นะ เดี๋ยวผมจะปรับให้มันเหลือแค่ติ๊กเดียวนะ แล้วก็ปรับให้มันกลายเป็น normal นะฮะ normal ทั้งหมดเลยนะ ให้เลื่อนทุกอันให้เป็น normal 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 อันนี้คูณสี่อาจจะกลับ อาจจะปรับเป็นคูณสองก็ได้นะ แต่ผมแนะนำให้คูณสี่เหมือนเดิมนะ ถ้าแรมมันยังเหมือนเดิมนะ อ่า ถ้าแรมไม่ขยับเราก็จะไปปรับมันนะ นี่เราก็ปรับไปเรื่อยๆ ปรับไปเรื่อยๆ อันนี้ก็คือ shadow นะ หรือว่าเงานะ ไม่ต้องแก้ไขแล้วกันนะฮะ แล้วก็ปรับตัวนี้เป็น normal สังเกตดู หนึ่งจุดสี่สี่สี่ นะฮะ โอ้โห คุณพระช่วย ตอนนี้เราใช้แรมแค่ หนึ่งจุดสี่ จิกเท่านั้นนะฮะ แล้วก็ประหยัดสเปคเครื่องไปด้วยนะ แล้วเราก็กดตรงนี้ หรือว่ากด space bar ก็ได้นะฮะ แล้วก็กด enter และตัวเกมจะปิดตัวลงไปนะ ไม่ต้องตกใจนะ อ่า ตัวเกมมันจะปิดลงไปนะฮะ เดี๋ยวมันจะเปิดขึ้นมาอีกทีหนึ่งนะฮะ แต่ว่าถ้ามัน error นะฮะ ให้เรากดโอเคนะฮะ แล้วก็รอจนกว่าตัวนี้จะเป็นสีเขียวนะฮะ เดี๋ยว เดี๋ยวเราค่อยเปิดออกมาอีกทีหนึ่งนะ แต่ว่าถ้าเรา ถ้ามันหมุนหมุนอยู่ตรงนี้นะฮะ ไม่ต้องทำอะไรนะ เดี๋ยวตัวเกมมันจะเปิดขึ้นมาเอง ก็คือมันทำการรีเซ็ตตัวเครื่องนั่นแหละนะฮะ นี่ก็รอมันสักครู่นะ ไม่ต้องตกใจว่าเกมพังนะ ไม่ใช่นะฮะ <laughs> อ่ะ เดี๋ยวตอนนี้ก็รอไปพร้อมกันเลย นี่ไงเห็นปะ มันก็จะเปิดขึ้นมาอัตโนมัติเลยนะฮะ เดี๋ยวผมจะข้ามขั้นตอนการดาวน์โหลดให้การโหลดเกมไปนะ เดี๋ยวเราจะไปดูกันในเกมตอนยืนอยู่หน้าบ้านแฟรงกินพร้อมกันเลยนะ อ่ะ ตอนนี้เราก็เข้าสู่ในเกมแล้วนะ เดี๋ยวเราเดินออกไปหน้าบ้านนะฮะว่าเป็นยังไงบ้าง นี่เห็นป่ะ ตัวรถนะก็ยังคงความเงางามอยู่เหมือนเดิมนั่นเองนะ นี่รถของแฟรงกินนะฮะ เพราะว่าเราได้เปิดตัวนั้นเป็น เอ็กซ์ สอง นั่นเองนะ เดี๋ยวเรามาดูนะฮะว่าแรมของเรานะ มันใช้งานไปอยู่ที่เท่าไหร่นั่นเองนะฮะ มาที่เดิมเลย แล้วก็กดไปที่กราฟิกตรงนี้นะ สังเกตดู อุ้ย น้อยกว่าเดิมอีก หนึ่งจุดสี่สามสอง เท่านั้นนะฮะ โอ้โห คุณพระช่วยโคตรโหดกระโดดยิงนั่นเองนะ แล้วก็อาจจะมีใครหลายคนใช่ปะที่ปรับไม่ทันผมหรือว่าปรับไปมั่วนะฮะ แล้วก็ไม่รู้ว่าจะตั้งค่าคืนยังไงนั่นเองนะ แล้วก็แค่กดไปสักอันนึง นี่ให้มันเป็นลูกศรแบบนี้นะ แล้วเราก็หมุนลูกกลิ้งลงมา อ่า จนข้อสุดท้ายเลยนะ นี่ตรงตรงข้อสุดท้ายมันก็จะมีคำว่า restore เอ่อ restore defense เองนะ แล้วก็กด แล้วก็ enter ไปนะ ตัวเกมก็จะปิดลงแล้วก็เปิดใหม่ขึ้นมาเหมือนเดิมนะ ทุกอย่างก็จะกลับมาเป็นเหมือนเดิมนะ อ่า แล้วเราก็จะต้องเข้าไปแก้ไขใหม่ หรือว่าเราจะเล่นไปแบบนั้นเลยก็ได้นะ อันนี้ก็คือการปรับให้มันเป็นเหมือนเดิมนั่นเองนะฮะ แต่ตอนนี้ผมจะมารันให้ดูนะฮะว่าไอ้ที่ใช้แรมไปอยู่ที่ หนึ่งจุดสี่สามสอง เนี่ย frame rate มันจะตกหรือเปล่านั่นเองนะ ตอนนี้มันอยู่ที่ หกสิบใช่ไหมเนาะ แล้วก็มารันให้ดูเลยแล้วกันนะฮะ มา เดี๋ยวเรามารันเหมือนเว็บพวกทดสอบ เอ่อ ขายคอมนะ <laughs> ผมไม่ได้ขายคอมนะ แต่ตอนนี้ผมจะมาเปิดให้ดูนะว่ามัน frame rate ไม่ตกนั่นเองนะฮะ นี่ ตอนนี้บ้านของแฟรงกินนะฮะ หกสิบสอง เอฟ พี เอส หกสิบเอ็ด นะ ไม่ตกนะ และมาที่ฉากตรงภูเขานะ นี่ ไม่มี ห้าสิบ เลย ผมบอกเลย นี่ ถ้าใครปรับตามผมนะฮะ อ่า แล้วก็ฉากฝนตกหนักๆนะฮะ ก็ไม่ลดเลยนะ หกสิบ แบบนิ่งๆเลยนะฮะ โอ้โห แบบว่าโคตรจะขายของนะผมเนี่ย และก็ฉากที่มีทะเลบวกกับ เอ่อ ไอ้พวกสวนสนุกที่มีภาพนะ อ่า ที่มีแบบว่าแสงสีเสียงตลอดนะ ก็ไม่ลดนะฮะ สำหรับฉากนี้นะ ก็จะเป็นฉากแบบมีน้ำตกนะฮะ แล้วก็ที่สำคัญนะ มันจะมีจรวดด้วย เดี๋ยวมาดูนะฮะ ตอนที่เราขับไอ้จรวดไปนะฮะ มัน frame rate จะตกหรือเปล่านั่นเองนะฮะ นี่ ลองทำดูนะ อันนี้แบบว่าใช้งานได้จริงๆนะฮะ โอ้โห เสียงดังมาก อ่า มาดูนะฮะ โอ้โห แบบว่า หกสิบ นะ นิ่งๆเลย ไม่มีเลขห้าขึ้นมาให้เราเห็นเลยนะฮะ สังเกตจากด้านล่างก็ได้นะฮะ มันมีบ้านเรือนแล้วก็รถนะ ขับอยู่เต็มเลยนะฮะ ว้า ของจริงไหมเล่า คุณพระช่วย โคตรโหด ว้า รถเป็นแสนนะข้างล่างนะ <laughs> <laughs> รถตั้งเยอะ เห็นแบบมันก็รันแบบว่าสุดตีนเลยนะ ผมบอกเลย อ่า ก็สามารถใช้งานได้ปกตินั่นเองนะ โอเค ผมคิดว่า ประมาณนี้แหละสำหรับคลิปนี้นะฮะ เดี๋ยวผมขอเสียงมันเงียบๆก่อนนะ <laughs> เราไปใช้งานดู อ่า โอเค ก็ประมาณนี้แล้วกันเนาะสำหรับคลิปนี้นะ ก็ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาติดตามชมนะ อย่าลืมกดไลค์กดติดตามกันด้วย เดี๋ยวเราเจอกันในคลิปต่อไปนะครับ สวัสดีครับผม ดูคลิปจบแล้วอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ช่อง JOETHz ด้วยนะฮะ แล้วก็ที่สำคัญนะ อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้ด้วยนะ เพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่นะฮะ จากช่อง JOETHz นะ ก็อย่าลืมกดกันด้วยนะครับ สวัสดีครับผม